แล้วก็เดี๋ยวนี้เรามีภาพบรรยากาศด้วยนะวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับกิจกรรมของรายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะนี่ก็เป็นการบริจาคเลือดครั้งที่2แล้วนะคะครั้งบอกว่าครั้งนี้นี่หลายท่านให้ความสนใจโทรเข้ามาลงทะเบียนกัน
จ้า จ้า
แล้วก็บางท่านที่ยังไม่เคยในการบริจาคเลือดเลยเนี่ยก็เป็นโอกาสดีๆนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่สภา กาชาดไทยนี่เอง
จ้ะก็ต้องบอกว่ามาจากหลากหลายสถานที่ต้องบอกว่าเกือบจะทุกภาคนะครับบางคนก็มาถึงผมว่าผมไปเช้านะวันนั้นผมไปพร้อมๆกับทีมงานแหละเราไปกันประมาณ 7 โมง บางท่านเนี่ยมาเขาบอกว่ามาตั้งแต่ก่อนฟ้าสว่างเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เที่ยวรถ มันไม่ได้จังหวะพอดีแหละก็คือโอเคแหละก็ต้องมาเช้าหน่อยแล้วก็ตีรถกลับนะก็ทุกคนรวมใจเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ก็เดี๋ยวเชิญชมภาพ VTR ประกอบครับ ก็เริ่มพัดผ่านเข้ามานะครับ
สวัสดีแฟนรายการทุกคนนะครับวันนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภา กาชาดไทยนะครับเรามีนัดกันวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา วันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจนะครับที่มีโอกาสได้เจอแฟนรายการวันนี้ผมมาเช้านะครับ ก็มีโอกาสได้เจอแฟนรายการที่อยู่ต่างจังหวัดที่ต้องรีบเดินทางมาก่อนกลัวว่าจะไม่ทันเวลานัดหมาย มาไกลนะฮะหลายคนก็มากับครอบครัวนะครับที่อุดรก็มีนะฮะที่ใต้นะครับรวมถึงจังหวัดต่างๆ ทุกคนก็มาร่วมใจนะครับในการบริจาคโลหิต ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นครั้งที่2ที่ทางรายการเปิดดวง 12 ราศีจัดขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงก็ตามช่วงเวลานี้เนี่ยขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมนะครับเดี๋ยวผมคงจะไปกรอกแบบฟอร์มทำตามขั้นตอนครับวัดความดันและจะไปดูในเรื่องของความหนาแน่นของเลือด ว่าวันนี้เนี่ยสามารถที่จะบริจาคได้หรือไม่แต่ผมเตรียมความพร้อมมาดีครับเมื่อวานก็ต้องบอกว่าทำตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดเมื่อคืนนอนเร็วครับเข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่มและเมื่อเช้าก็ทานอาหารมาอย่างเต็มที่นะเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมความพร้อมและเดี๋ยวจะเจอกันว่าภาพบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ
แฟนรายการทั้งหมดเลยนะครับ ที่เห็นด้านหลังสุภาพสตรี 2-3 ท่านเนี่ยก็คือครั้งที่แล้วก็มาแต่นี่ที่เห็นนี่2ท่านนี้คือเป็นครั้งแรกนะครับของการบริจาคโลหิต
ทุกท่านที่มาถึงแล้วก็ต้องมีการแบบเช็คชื่อก่อน แล้วก็มา
จ้า
อันดับแรกได้มีการตรวจเช็คก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ว่าสามารถให้เลือดได้หรือเปล่า
จ้าก็ต้องกรอกข้อมูลเบื้องต้นนะฮะว่าในแง่ของสุขภาพมีปัญหาอะไรหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาก่อนจะมาวัดความดัน นะครับ บางคนเดินทางมาเหนื่อยๆวัดช่วงแรกก็สูงต้องนั่งรอสักพักหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะคนที่สูงวัย นี่ก็คุณสมชายนะฮะ พร้อมครอบครัว แล้ววันนั้นต้องบอกว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีด้วยนะครับมีพระภิกษุสงฆ์เนี่ยหลายรูปเลยที่มาบริจาคโลหิตนะครับในวันเดียวกับที่พวกเราไปทำกิจกรรม อันนี้คือขั้นตอนในเรื่องของการลงทะเบียนนะฮะผ่านระบบคอมพิวเตอร์อันนี้คือขั้นตอนการตรวจเช็คความพร้อม นะครับว่าวันนี้สามารถที่จะบริจาคโลหิตได้หรือไม่ อย่างที่เรียนฮะว่ามาจากหลากหลายจังหวัดจริงๆหรือแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยอยู่ไกล พวกเราบริจาคกันเสร็จแล้วนะ กำลังจะเดินทางกลับบางท่านก็เพิ่งจะมาถึง นะครับแต่ก็โอเคแหละก็ยังดีที่ได้พูดคุยพบปะนะครับแล้วก็ ทางเราเองก็ได้มอบของขวัญนะครับเป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรให้ด้วยนะฮะตาม จำนวนที่ได้ลงทะเบียนกันเอาไว้นะครับ จากการสอบถามนะครับทางสภากาชาดก็บอกว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ทางสภากาชาดเองก็ได้ทำการรณรงค์ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับผ่านสื่อช่องทางต่างๆเพราะว่าช่วงเทศกาลแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่มีความจำเป็นเหลือเกินนะครับที่จะต้องสำรองโลหิต เพราะว่ามักจะมีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุเพราะว่าประชาชนในประเทศมีการเดินทางกันมากกว่าปกตินะครับ นี่ก็เจ้าหน้าที่จากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับลางานมาเลยนะ แต่จำนวนเปอร์เซ็นต์ของคนที่มาแล้วบริจาคได้ครั้งนี้ต้องบอกว่าในกลุ่มของเรานะฮะก็ต้องบอกว่าสูงกว่าครั้งที่แล้วมากพอสมควรก็ส่วนหนึ่งอาจจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับจากข้อมูลที่ได้รับ อันนี้คือหลังจากบริจาคโลหิตเสร็จแล้วนะครับก็ได้ทำการมอบนะครับหลวงพ่อโสธรเพื่อเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ มีแฟนรายการจากสมุทรปราการเนี่ยผมจำได้
ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากผมจะมีโอกาสได้เจอแฟนรายการนะครับที่มาร่วมกันบริจาคโลหิตจากจังหวัดต่างๆและวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีอีกหนึ่งบุคคลนะซึ่งต้องบอกว่าเจอโดยบังเอิญและผมเองก็มีความรู้สึกยินดีนะครับเพราะว่า เป็นเพื่อนเก่ากันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยไม่เจอกันเป็น10 ปี ซึ่งเพื่อนผมคนนี้นะครับก็เป็นอาจารย์นะครับ สอนอยู่ที่คณะครุศาสตร์จุฬาทราบข่าวจาก Facebook ทางรายการวันนี้เหมือนกับจะมาเซอร์ไพรส์ผมนะครับมาบริจาคโลหิตก็สวัสดีนะครับ
โอ้โหสวัสดีค่ะโอ้โห
ครับแนะนำตัวเองครับอาจารย์
นานๆทีค่ะก็อาจารย์ดร.วลัยพร สิริภิรมย์นะคะก็เป็นอาจารย์ที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอยู่สาขาบริหารการศึกษาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันนะตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือมหาวิทยาลัยแล้วก็ เวลาก็ทำให้เราไม่ได้เจอกันเลย
ก็ นานมากกว่าจะได้เจอตัวกันเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนก็ไป ทำหน้าที่บางสิ่งบางอย่างนะคะซึ่งก็ทำให้มีความรู้สึกว่าก็ได้ช่วยเหลือคนเนาะคราวนี้วันนี้บังเอิญว่าได้ไปเปิดเฟซแล้วก็
ครับ
พยายามดูซิว่าโอเคเพื่อนติดตามข่าวยังไงไงบ้างอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามีกิจกรรมดีๆวันนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมาติดตามเพื่อนดูว่าเพื่อนเป็นยังไงไปยังไงมายังไงแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างเพราะว่ามีความรู้สึกว่ากิจกรรมอันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะซึ่งเราเคยมาบริจาคร่วมกันเนาะกับเพื่อนๆนานมากจนจำไม่ได้เมื่อกี้นี้ตอนที่อาจารย์พจน์พูดถึงว่าเพื่อนเก่าเนี่ยยังดีนะไม่บอกว่าเก่าแก่
ครับ จ้ะ ใช่ แต่จำไม่ได้นะ นานมาก ครับก็วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะนอกจากจะได้มาทำกิจกรรมดีๆแล้วก็ยังทำให้ผมได้มาเจอเพื่อนสนิทนะครับซึ่งไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ขอบคุณดร.จิ๊กนะฮะวลัยพรมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่ง
ว่าไปนั่น ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมอีกก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะก็ยินดีนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจจะพานิสิตเนาะมาติดตามสักหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็เคยมีเหมือนกันปรากฏว่านิสิตบังเอิญไม่ได้ทานอาหารตอนเช้ามาบริจาคไม่ได้คราวนี้เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเกิดพานิสิตมาได้อยากจะมาร่วมจอยกันเพราะว่ากิจกรรมอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากๆประมาณนั้น
โอ้ ได้นะฮะ ผมถือเป็นคำสัญญา นะรอบหน้าเดี๋ยวพาน้องๆนิสิตมาด้วย
จะพยายามไปเกณฑ์คัดคนมานะคะเพราะว่าจริงๆนิสิตก็อยากที่จะมาร่วมอยู่แล้วล่ะเนาะ
นะครับ จ้า ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อน
ค่ะ
นะครับที่มาทำเซอร์ไพรส์แล้วก็โมทนาบุญกับจิตอันเป็นกุศลขอบคุณนะครับ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
คือแม่ฟังรายการมาค่ะ ก็เลยมากับแม่
เชิญ ก็เลยแบบ
ด้วย เพราะว่าปิดเทอมพอดีค่ะ
เชิญชวนกันมา ก็เลย เชิญชวนกันมาพอดีเขาปิดเทอมด้วยแล้วก็เห็นว่าช่วงนี้เห็นอาจารย์บอกปีใหม่คนต้องการเลือดมากอะไรเนี่ย
อันนี้หนูว่ามันได้ช่วยเหลือคนด้วยนะคะ สมมติว่ามีคนที่แบบว่าเขาเสียเลือดมากๆเราก็ช่วยได้ค่ะ
ถ้าเราช่วยชีวิตเขาได้เขาสามารถไปทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้ค่ะ
หนึ่งเรื่องสุขภาพตัวเองนะครับ แล้วก็สองก็ ให้เท่ากับให้เลือดให้ชีวิตคนอื่น ในส่วนที่เขา ต้องการเลือด อีกอันหนึ่งถ้าผมขอเสริมก็คือการบริจาคโลหิตเนี่ยทุกคนจะกลัวว่าอ้วน เด็กวัยรุ่นจะกลัวว่าอ้วนเนี่ยคือ อ้วนหรือไม่อ้วนเนี่ยก็ผมบริจาคมาตั้งแต่18อ่ะ ก็หุ่นก็ไม่ได้อ้วนอะไรมากมายขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราด้วยถ้าเราออกกำลังกายอะไรทานอาหารที่พอสมควรไม่เตรียมพร้อมสำหรับการบริจาคโลหิตมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์ นะครับในส่วนนี้
รู้สึกดีมากเลยอะค่ะ คือจริงๆจะบอกว่าตั้งใจมากเลยพอตั้งแต่รายการประกาศว่าจะมีการบริจาคเลือดนะคะ ก็คือตั้งใจมากเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเดือนนี้เป็นเดือนธันวานะคะ เราก็อยากทำอะไรให้กับในหลวงของท่านในหลวงของเราเป็นพิเศษนะคะ การบริจาคเลือดจริงๆเป็นการทำความดีแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้กุศลทุกคนทำได้นะคะ ก็อยากให้ช่วยๆกันทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า ไม่ได้ยากเกินแล้วก็ได้บุญนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะที่แบบว่าจัดรายการนี้ขึ้นมาค่ะ
รายการดีๆเพื่อสังคมนะคะ อาจารย์แล้วก็
ค่ะ
ทำอาจารย์ทำเพื่อประโยชน์ให้กับคนทุกคนเลยค่ะขอขอบคุณรายการมากค่ะ
ร่วมเชิญมาบริจาคโลหิตกับอาจารย์พจน์ได้ซึ่งเมื่อกี้ผมสอบถามแล้วก็แกจะจัด ให้3 เดือนประมาณ1 ครั้งนะครับก็เชิญชวนนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะว่าไปอาจารย์ก็เหมือนกับเป็น center นะคะ เป็นศูนย์กลางของทุกๆคนนะคะ แล้วก็ร่วมกับทุกๆคนในการที่ว่าจัดกิจกรรมดีๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้บุญร่วมกันทั่วหน้านะคะ รวมทั้ง อยากจะขอให้อาจารย์นะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอให้อาจารย์มีแต่รอยยิ้มและความสุขตลอดปีและตลอดไปค่ะ
บรรยากาศนะครับ มอบของที่ระลึกให้กับทางผู้บริหาร
ค่ะ
ทางสภากาชาดไทยนะครับหลังจากที่เราดำเนินกิจกรรมทุกอย่างแล้วเสร็จแล้ว
หลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะเป็นเหมือนเสมือนครอบครัวของ Miracle ไปแล้ว
ครับ
ทุกๆงานทุกๆกิจกรรมก็ได้ไปเจอกันนะครั้งนี้หนูไม่ได้ไปติดภารกิจเดี๋ยวไปสร้างเลือดตัวเองใหม่ก่อนเดี๋ยว3
จ้า
เดือนค่อยว่ากันใหม่นะคะแต่ว่าสัญญาค่ะว่ากิจกรรมของรายการเปิดดวง12
ครับ
ราศีเราจะมีแบบนี้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็จะบอกกล่าวคุณผู้ชมล่วงหน้าด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมการบริจาคเลือดเพราะว่าใครที่บริจาคเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีช่วงเวลาของเขาเราจะได้
จ้า ใช่
มารอแล้วก็ไปพร้อมๆกันแบบนี้ด้วย
แต่อย่างครั้งนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่ามีความตั้งใจว่าอยากจะได้หน้าใหม่ๆเพราะมีหลายคนดูอาการกล้าๆกลัวๆนะแต่ว่าครั้งนี้พอแบบบริจาคเป็นหมู่คณะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราก็เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันรับชมรายการด้วยกันก็
ค่ะ
กล้าที่จะมาบริจาคโลหิตแม้กระทั่งน้องทีมงานบางคนซึ่งไม่เคยบริจาคเองก็ตัดสินใจบริจาคเป็นครั้งแรกก็โมทนาบุญกับแฟนรายการทุกท่านแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะที่ทำให้กิจกรรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีจ้ะ
นะนอกจากจะได้บุญแล้วเนี่ยบางคนมีความกังวลเรื่องของการแก้ดวงต่างๆเนี่ยการบริจาคเลือดเองก็เป็นการแก้ดวงได้อีกทางหนึ่งด้วย
ก็อันนี้อยู่แล้วอย่างที่เคยพูดคุยแล้วก็แนะนำนะครับเหมือนกับเป็นการเสียเลือดอย่างสมเหตุและผล ส่วนหนึ่งในงานการแก้ชะตา แต่อีกหนึ่งในเรื่องของอานิสงส์ผมก็เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ความคุ้มครองกับคนที่ยอมสละเลือดเนื้อเพื่อช่วยเหลือเพื่อน